มีอะไรอีกไหม สงสัยมีคนมาเจอแล้วมั้งลำนี้
เอ้ย เอ้ยกลับเป็นตัวเดิมกิริสูตร
ไม่มีพี่
แต่ทำไมเลือดไหล
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยพี่
อืมแล้วรีบออกมา
ออกมาออกมากลับมาที่ตึกกลับมาที่ตึก คนข้างล่างอ่ะยิงเลยยิงเลย
โดนปะ
มันเกิดใหม่ปะ ใหม่ปะพี่
ไม่ไม่ของเต็มเลย
ให้ผมลงไปยิงนะ
รีบยิงเกินไปว่ะน่าจะให้มันนี่ก่อน
ไม่พี่เป่าเมื่อกี้เป้ามันนิ่งมากเลย
พี่ให้ผมลงไปยิงเปล่า
ลงไปดิลงไป
บูดิบูดิ
ใครไปกับผมบ้างอะ
พี่กำลังลงไป
พี่คุมอยู่ข้างพี่คุมอยู่ข้างหลังอะเห็นแต่ข้างหลังอย่างเดียว
ไปไปไปเมธมากมีเมธแล้วก็มีเมธแล้วก็มีเมธ
มีเมธแล้วก็มีเมธโอ้โหเยอะมากซึ้งซึ้ง พี่ส่องให้หน่อยส่องให้หน่อยเดี๋ยวว่ามันอยู่ถึงอยู่ไหนกัน
ไม่รู้มันเข้าไปในโรงนะแล้วอะพี่มองไม่เห็นละ
กำลังจะเปิดประตูนะ
ลงแรกไม่มีเหรอพี่
ออกแล้วมั้ง
รถบัสเปล่า
ตรงรถบัสนี่ใครไอเมธหรือเปล่า
ไม่ใช่ผม ไอ
ตายแล้วตายแล้ว
อ่า
โอ้พี่พี่หนึ่งครับพี่เกมกล้อง พี เอส ยู เห็นชัดมากเลยนะเว้ยจุดเนี้ย
ก็กูเห็นมันเป็นตัวคนวิ่งหลบอยู่หลังพุ่มกูก็ซัดเลยหุบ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 ก็กูถามแล้วใครใครใครอยู่ตรงกำแพงแตก อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ศพมันหายแล้วเหรอ
มึง
เฮ้ยมีคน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 เกม
มึง
เกมมี
มีคน
ไหน
คนถอยออกมาถอยออกมา
ถอยออกมามีคนมีคนตรงบาร์แลบ วิ่งเข้าโรงนอนไปแล้ววิ่งเข้าโรงนอนไปแล้ว
เกมเกมเพื่อนจุดไหนนะระยะสามเพราะปืนมึงปรับมี มีสองคนป่ะครับพี่
ตรงศพ
คนเดียวคนเดียวตอนนี้พี่เห็นคนเดียว
อย่าให้รอด
เกมที่วิ่งไปเก็บปืนที่ไอ้ซอยเกมตอนนี้มันอยู่ในโรงนอนเร็วเร็วเร็ว
อย่าให้รอด
ได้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 ดูไว้นะบาร์แหลกกันเหรอ
อืมอืมลงนอนขวาลงนอนทางขวา
เออ จุดจุดสองใช่ไหมเกมจุดสองใช่ไหม
เออตรงแบบหนึ่งแล้วลงมาครึ่งหนึ่งของหนึ่งอ่ะเข้าใจว่าครึ่งหนึ่งของจุดแรกอ่ะ จะลงพอดีจะลงลงกำแพงพอดี
พี่หนึ่งลุยเลยพี่ไม่มีอะไรทำ
ปรับเลี้ยวลิงห้าร้อยเมตรอ่ะเข้าใจใช่ไหม
ปรับ feeling สูงสุดได้แค่สามร้อยเพื่อน ห้าร้อยละ
ตอนนี้มันยังอยู่ในโรงนอนอยู่เกมยังอยู่ในโรงนอนอยู่
อ่าฮะรู้แล้วรู้แล้ว
หยิบปืนแล้วไปยิงเลยหยิบเอาแค่ปืนแล้วรีบไปยิงเลย
ไป
ปืนกูแม็กเต็มมาเขาใช้
พี่ไปดูให้แป๊บนึง
ซี อาร์ รัวมันอะ
ยังไม่ออกมานะยังไม่ออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วเห็นไหม
มันตายมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ล้มแล้วล้มแล้ว
ไอ้เชี่ยไอ้โดนยิงขา
สะเอามาก่อนสะเอามาก่อน
พี่กูมีมอร์ฟีน
มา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 
กระเป๋ากูมีมอร์ฟีนอยู่
มันสลบหรือเปล่าหรือมันตาย
มันล้มมันล้มลงไปแล้วพี่
เกมพี่จะเดินห่างเกมสักหน่อยนะ
ฮะ
พี่จะเดินห่างเกมสักหน่อย
ครับ
เห็นใครวิ่งออกมาจากโรงนอนยัง
ยังเลย
ยังไม่ยัง เอาหลุด
ยิงหลุดนะ
พี่ดูหลังให้ผมอยู่ใช่ไหม
อ่าดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่ ตอนนี้เกมอยู่ไหน
ข้างกำแพงพี่
อ่า แม่งเอ้ยตกใจหมดกวางไอสัตว์กูนึกว่าคน
โอเวอร์เลอร์ขนาดนั้นเลยมีคน
มิงเข้ามายัง
กำลังเข้าเกมเลย
มึงเห็นมันล่าสุดอยู่ตรงไหน
เข้าไปในโรงนอน
แล้วมึงได้มองมันตลอดไหม
มีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กูหันไปมองพวกมืออะ แค่นั้นแหละ
มันยังอยู่ในโรงนอนอยู่ปะวะ มันเป็นเกียร์ของนานจังวะ
พี่กำลังวิ่งเข้าไปดูหลังให้ รอก่อนก็ได้ นี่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 ลงนอนสุดท้ายลงนอนสุดท้าย นี่นี่นี่กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่งมาลงนอนนี้แอบก่อนเกม
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งเข้าไปหลังลงนอนแล้ววิ่งเข้าไปหลังลงนอนแล้ว
เออครับ
เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวรอมันมานี่ก่อน
ทำไมเซิร์ฟนี้ ping ทำไม ping มันสามร้อยเลยอ่ะ
ตอนนี้มันน่าจะวิ่งเข้าไปในนี่หรือเปล่า ตึกสัญญาบัตรอะ
ใช่ไหม ไปดูมันไหมล่ะ
คิดว่านะน่าจะตึกสัญญาบัตรอะ นั่นไงนั่นไงข้างตึกสัญญาบัตรอะเกมเห็นไหม ข้างตึกสัญญาบัตรน่าน่าเห็นไหมมันยืนอยู่ข้างๆเลยอะ
ข้างตึกเหรอ อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนนี้มันยังอยู่ที่เดิมไหม
มันไปข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหมอยู่ข้างหน้า
เออไปข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้ว
ระเบิดมือนะ
อ่าอ่า ปลาถึงเหรอ
อาจจะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันวิ่งเข้าไปแล้วอย่าพึ่งหรือมันอยู่ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
มันวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ว
ปลาตามตามตาม น่าจะมาคนเดียว
ถือระเบิดอยู่นะ ผมถือระเบิดอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
ผมปาเข้าไปนะ
อ่าปลาเข้าไปเลยปลาเข้าไปเลย
ปาเข้าไปแล้วอะ
เซอร์ไพรส์
ระเบิดจัง
ยัง ระเบิดได้ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ควันมันมาแล้วอะ
เข้าไปเช็คนะเข้าไปเช็คนะ
สงสัยหัวเทียนบอด
แม่งระเบิดไม่มีเสียง ยังไม่เจอนะยังไม่เจอนะปิดประตูก่อนนะ
เห็นแต่ควันนะพี่
เดินเข้าไปเปิดประตูลูกกลมบล็อกเลยยังอยู่
ข้างบนข้างบนข้างบน เข้าไปในห้องแล้วเข้าไปในห้องแล้ว เข้าไปในห้องแล้ว ตายไหมตายไหม ตายแล้วล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วเดี๋ยวพี่ซ้ำก่อน
ตายแล้วมั้ง
นัดเดียวพอพี่
ตาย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 
โอเคโอเค
นั่นพี่หนึ่งพี่หนึ่งเรียกว่าซ้ำเหรอพี่
พี่
พี่ซ้ำเป็นแม็กเลยเหรอ
ได้ Mosin แล้วได้ Mosin แล้วเช็คเพามันเถอะ Bad boy bad boy เอาจะวันคูจะขำจะดูเนี่ย รถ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  ไปไหนของมันอ่ะมิงดูดิตามตามไหมตามไหม
ดูอยู่พี่ผมดูอยู่ครับ
คนบ้าหรือเปล่าคนบ้าหรือเปล่าแม่งจะวิ่งตามรถว่างั้น
มีคน
มันจะจอดมันจะจอดเมืองข้างหน้าหรือเปล่าตามนี้ตามนี้
มีคนขับรถมาเหรอพี่
ชัวร์เลยพี่ดึงจะจอดใช้งานก่อสร้างครับพี่
เฮ้ยนี่นี่มันโค้งไปแล้วโค้งไปแล้ว
ผมว่าชัวร์เลยพี่หนึ่งมันจะจอดใช้งานก่อสร้างข้างหน้านี่แหละ
เฮ้ยมันจะไปหนำบินหรือเปล่ามันจะไปหนำบินหรือเปล่า
ไอเย็นครับพี่หนึ่งถึงตามไปก็ไม่ได้ยิงหรอกเชื่อผมแล้วอยู่นิ่งของเราแหละดีแล้ว
พี่ส่องดูก่อนส่องดูก่อนเผื่อมันจอด อะไรวะแม่ง
กำลังเข้าไป
รถวิ่งไปตั้งไกลแล้วกูเพิ่งได้ยินเสียงเฮ้ยมันจอดจอดหรือเปล่า จอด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  มันจอดมันจอดมันจอด เกมมันจอดมันจอดอย่าอยู่ที่โล่งดิ แอบหลัง
ไม่ผมกำลังวิ่งตามพุ่มไม้ไปเนี่ย
เออมันจอดมันจอดมันจอด
เฮ้ยมันยังขยับรถอยู่นะ
นี่ไงเราวิ่งไปตรงนี้ไงบางพุ่มไม้พอดี
มันขยับรถแล้วมันขยับรถแล้วตามรถผมมองตามรถอยู่
หมอบก่อนพี่หนึ่งหมอบก่อน
เออ
ทำไมรถมันเป็นสีฟ้าอย่างนั้นน่ะ
มันมีรถไหล
อ่ามันมีรถหลายสี
แล้วมันขี่ย้อนกลับไปทางเดิมวะ
แอดใหม่มันสีมันเปลี่ยนแล้ว
มันมันขี่ย้อนกลับไปทางเดิม
มันมันส่งคนลงตรงพุ่มนั้นหรือเปล่า มิงมิงได้เห็นไหมว่ามันส่งคนลงไหม
ไม่ทันได้มองครับพี่หนึ่งทำไมมันมันจะวิ่งเข้ามีเฮ้ยมันมันมีรถทำไมมันมีรถสีน้ำเงินอีกคันนึงอ่ะ
ตรงไหนอะ
ตรงไหน
กำลังขี่เข้าไปใน military base อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่อ่ะมันขี่อยู่กลางทุ่งพี่หนึ่งเห็นไหมน่ะ
ไอ้นี่มันทำไมมันขับกวนตีนจังวะ มันปล่อยคนลงหรือเปล่า ตรงนี้ที่ซีรีส์มีอีกคันเหรอ
แล้วมัน
เนี่ยพี่ที่มันอยู่ตรงทุ่งไอ้แถวมิลิเทอรี่ครับหลังบ้านน่ะ หรือใครเดียวกัน
มันปล่อย หลังบ้านไหนไม่มันมีตรงเนี่ยแถวแถวโรงงานเนี่ยกับตรง military มีตรง military คันเหรอ
เออสีน้ำเงินเลยคันเนี้ย
สีฟ้ายังจอดอยู่ที่เดิมกำลังขึ้น มีสองคน
ไม่ใช่พี่
ไอ้คันไอ้
ไอ้คัน ไอ้คันเนี้ยพี่หนึ่งผมเห็นเป็นสีน้ำเงินเลยนะไอ้ไอ้อีกคันหนึ่งจะเป็นสีฟ้าซีดๆอ่ะ
อืมอืมอืมไอ้คันที่จอดกลางทุ่งเนี่ยสองคนวิ่งลงไปละ
วิ่งลงไปไหนอะ
วิ่งลงเข้าไปใน military ละ
กำลังเข้าไปใน military เกมเพื่อนวิ่งไปโดรถแล้วออกมาเลย ตอนนี้มันยังอยู่มันยังวิ่งหาของมันอยู่ข้างในอยู่นะอยู่ตรงโรงนอนที่ผมมองเห็นได้
หรือเราจะเข้าไปฆ่ามันในโรงนอนเลย
ไม่ work พี่ไม่ work ไม่รู้
ดัก
แล้วอีก
จำนวน
รอดีกว่าพี่
คันหนึ่งอะ
แน่นอนกว่า
ใช่ อีกคนนึงเรายังไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าอีกคนนึงมันอยู่ไหน
อีกคันนึงไม่รู้มันไปไหน
แต่ว่าทางซ้ายไปอีก
ยิงตอนที่มันกำลังจะขึ้นรถอะ
ทางซ้ายพี่ไปอีกหน่อยมันจึงมันยังมีบังเกอร์อีกจุดหนึ่งนะพี่จุดนั้นรู้สึกจะมีพุ่มไม้คอยบังด้วย
เอาปะล่ะ
อ่ะปะ
ไปต่อเลยอีกหน่อยเดียวเองอยู่ไม่ไกลประมาณร้อยเมตรแค่นั้นแหละ
กลัวมันเห็นเราอะดิ
มันมันมันผมรู้มันรู้สายตาผมไปแล้วพี่ผมมองหามันไม่เจอแล้วครับ
เนี่ยตรงนี้รอยิงมามันขึ้นรถเลยเกมรอให้มันขึ้นรถแล้วเราระดมยิงไปจากตรงนี้เลย
นี่แหละพี่ตรงนั้นแหละที่ผมบอกจุดนั้นแหละ
ได้ได้ได้มุมกำลังดี
เฮ้ยมันกำลังวิ่งกลับรถพี่มันกำลังวิ่งกลับรถแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เห็นแล้วครับอยู่ในเกมเห็นยังอยู่ชายป่ามันอยู่ชายป่าแล้วนะ ออกจากชายป่ามาแล้วเห็นเปล่า เห็น
ล่วงไหมล่วงสักตัวไหม
มั่นใจว่าโดนอะ
น็อตซุ่มก่อนหมอบก่อนหมอบก่อนอย่าให้ความเยอะ แหมโดนขับรถไปละ ระดมยิง
เกมเพื่อน ระวังนะมัน มันยังขึ้นรถไปได้แค่คนเดียวนะเว้ย
เฮ้ยเริ่มมีคนยิงมาแล้วเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมยิงโดนต้นไม้
มันกำลังวิ่งขี่ก็ไปรับเพื่อนมาในป่าพี่ ไม่จำเป็นต้องตามแล้วพี่หนึ่ง ตอนนี้มัน
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ระวังนะครับตอนนี้ผมไม่รู้พิกัดศัตรูเลย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยรถรถรถอีกคันนึงกำลังวิ่งอ้อมไปทางหลังพี่พี่อยู่อยู่อยู่ตรงท้าย military กำลังวิ่งอ้อมพี่หนึ่ง เห็นไหมครับรถระวัง
รู้แล้วรู้แล้ว
รถข้างหลังพี่มีคันนึงนะครับวิ่งอ้อม
อ่าอ่าอ่า
ระวังนะพี่
พี่หนึ่งหมอบก่อนพี่มันเห็นเราไหมน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
มันขี่ไปแล้วพี่มันขี่ไปแล้ว ผมกำลังเช็คอยู่มันจะขี่ไปทางทิศไหน ล้มไปตัวหนึ่งเหรอ
ไม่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 
ไม่รู้อ่ะ
ไปดูของไปให้นะ
ตายไหมเดี๋ยวพี่ดูหลังให้นะ
ไม่ล้ม
เฮ้ยมี เอ เค ยิงมาแล้ว
มันเห็นผมเหรอ
มิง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 ทาง military มีคนมาไหม
มองไม่เห็นพี่ผม
เมื่อกี้มีเสียงเอเคดังแล้วมีเสียง
ผมไม่เห็นใครทั้งสิ้น
เอ เค ดังแล้ว
เกมต้องพักบ้างอ่ะพักบ้างไม่งั้นมันรู้
เนี่ยพี่มีครบแค่สามตัวแล้วครับวิ่งกำลังวิ่งไปทางโรงงานสามตัวผมเห็นแล้วพี่
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้มันจอดรถแล้วทิ้งไว้เหรอ
เฮ้ยแล้วแล้วมันไปโผล่นู่นกันได้ไงวะสามคน
มัน พี่หนึ่งเชื่อผมไหมว่าไอ้คนหนึ่งที่วิ่งเข้าป่ามันวิ่งไปขึ้นรถคันฟ้าสิ
อ๋อ
ไอ้คนหนึ่งวิ่งกลับมาทางมาเอารถคันน้ำเงินสามคนแบกกระเป๋าใหญ่ทั้งหมดพี่สีเขียวสองสีส้มหนึ่ง
ใช่ใช่
ตอนนี้ต้องการให้มิ้งขยับไปแนวไปเช็ครอบเมืองตรงโรงงานให้อะ ไปได้ไหม
แป๊บนึงพี่กำลังขยับ
ไอ้อยู่ในโรงงานอยู่ในโรงงาน
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วมันเปิดปิดประตูอยู่อ่ะ
เกมเดี๋ยวเก็บระเบิดไปให้เจอระเบิด
พี่หนึ่งครับพี่
ครับ
มุมมุมมุมผมขยับแล้วพี่ยังมองไม่เห็นครับ ถ้าเกิดจะมองให้เห็นให้ทั่วให้หมดผมต้องมายืนผมต้องมายืนอยู่ในที่โล่งเลยนะพี่ เกมเพื่อนบอกพิกัดที่โรงงานไหนวะ
โรงงาน ตรงในเมืองอะเพื่อนตรงตึกแดง
อ่าที่เราเห็นเห็นเลยอะ
ที่เป็นโรงงานสังกะสีอะเพื่อนเห็นปะ
ไอ้ไอ้ไอ้
มันอยู่ในโรงงานนั้นกันอะ
เกมอย่าลืมดูหลังนะเผื่อมันให้เพื่อนมันทิ้งท้ายเพราะถ้ามันมาสองคันน่าจะมีสี่คนแต่ตอนนี้เราเห็นแค่สาม ใครเปิดเพลงอะไรอีกวะ
ดังขนาดนั้นเลยเหรอพี่
<laughs>
รบกวนสมาธิเลยเขากำลัง มีเรื่องกันเนี่ย
ยิงตุ้มตำตุ้มตำ ตอนนี้ผมเห็นแค่เกมคนเดียวนะพี่ผมมองไม่เห็นพี่หนึ่ง
พี่อยู่ใกล้ๆถนนครับ
ผมกำลังเคลื่อนย้ายไปหาพี่
อ่า มันได้ปิดประตูรถไปไหม
ปิดปิดเฮ้ยมันไม่ได้ปิดประตูรถแต่มันปิดประตูโรงงานไว้
เอาไงจะเอารถหรือจะฆ่าคน
ก็มีวิธีหนึ่งอะพี่ก็คือตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าน้ำมันมันเหลืออยู่เท่าไหร่เข้าใจไหม
อ๋อ
มีวิธีหนึ่งคือขึ้นรถแล้วขับออกขวาขึ้นเมืองข้างๆจุดซุ่มเราอะ
อืม
เอารถดีกว่ามั้ง เราไปรับเกมดีกว่ามั้งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รออยู่ดูอยู่ที่รถอะรอดูการเคลื่อนไหว
เออ พี่เข้าไปแล้วเกมเกมเข้าไปอีกคันนึงเข้าไปเอาอีกคันนึง
โอเค
รถไม่มีน้ำมันไอสัตว์
งั้นดูคันนี้แล้วกันผมอะ
มีน้ำมันไหม
ไม่มีหมด
ไปถอนถอนถอน
ไม่ได้ไม่เสียพี่ไม่ได้ไม่เสีย
อืมไม่ได้ไม่เสียไม่เสี่ยงดีกว่า มันอะไรกันหนักกันหนาทำไมพวกมึงชอบขับรถมาตรงนี้กันจังวะ
Airfield วะวะ
เดี๋ยวเผื่อเป็นไอ้พวกเดิมพวกพวกเดิม ดูมันไปสักพักก่อน มันขี่มาจากไหนอะเกม
มันขี่มาจากทางวายบอพี่
มันเพิ่งเจอรถหรือเปล่า
ไปรับคนปะวะ เอ้ยรถมันเหมือนน้ำมันจะหมดอ่ะพี่เอ้ยรถจอดแล้ว
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
อยู่
ไปละ ตามไหม ยังไงมันต้องวิ่งตามถนนอยู่แล้วอะ ไม่แน่มันอาจอยู่ใน บาแลกหรือโรงนอนแถวๆนี้แหละ
พี่เห็นรถปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ครับพี่รอเลย
ดูจากลักษณะประตูที่เปิด น่าจะคนเดียวอ่ะ
เกมเจมออกข้างนอกชายป่านะ
เจม
ครับ
เจมย้ายไปอีกฝั่งได้ไหม ข้ามถนนไปฝั่งนู้นอะ
ได้ได้ได้
รอเผื่อมันหลุดไป ไม่ใช่แม่งหลอกกูนั่งเฝ้าอยู่เป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะ
เอารถกลับแค่นั้นแหละ
เกมขับรถมันไปแว้นในหนามบินเลยไหม
เอางั้นเหรอ
เอาเลยไหม ขับรถไปแว้นขับรถไปแว้นในหนามบินเลยไหม
ไม่พี่ จะเอาไว้ใช้ปะล่ะถ้าเอาไว้ใช้มันก็ก็รอก็ได้พี่
ไม่เข้าไปแว้นในหนามบินเลยอะ
จะดีเหรออันตรายนะ
บีบแต่ด้วยไหมเราปีนปีนแล้วขี่ออกมา
มันบีบแตรได้หรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
ไม่ได้ ถ้าบีบได้เจมทำไปแล้วตอนที่นั่น
ไปขี่บนที่รันเวย์อ่ะแล้วให้มันวิ่งตามเรามา แล้วเราก็มาจอดไว้ตรงบ้านแดงอ่ะให้เจมมันรอในบ้านเข้าใจไหม
อือฮึ
แล้วเราก็รีบวิ่งลงรถ เข้าไปในบ้านแดงเหมือนเดิม เอาอย่างนั้นไหม
แล้วแต่
ถ้าเอาก็ไปขึ้นรถเลย เดี๋ยวพี่จะตามไป
ได้สักรอบอยู่อะ
แต่อย่าหยุดนะเว้ยถ้าโดนยิงอ่ะขับไปเรื่อยๆเลยนะเว้ย
อ่า
เดี๋ยวพี่เปิดกระบังหน้าไว้ก่อน
เอ้ยเอ้ยพี่หนึ่งพี่หนึ่งเกมมันอยู่
ฮะ
นะ
ตรงนี้เนี่ยหอหอบังคับการ
อะไรนะ
ตรงไหน
หอบังคับการมีคนหอแก้วอ่ะ
ยิงยิงได้ไหมอ่ะ
หน้าไฟเตยิงไม่ได้พี่ไกลมากแล้วก็ติดด้วย
ไปขับไปจอดเลยเกม
แต่มีคนอยู่ เดินลงไปแล้วเดินลงไปแล้วอยู่ชั้นล่างอ่ะ
ขับชนแม่งเลยเกม
เฮ้ยเจมส์เจมส์นี่เจมส์นะ
ไม่ไม่ขับชนมาเลยเกมแอบอยู่แถวนี้แหละเกม
ครับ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 
มันอยู่ตรงไหนนะ
ขับชน
มันอยู่หอแก้วหอแก้ว
หอแก้วหอแก้ว ขับชนแม่งเลย ยังไม่เห็นใครนะอย่าจอดนะเว้ย
มันปิดประตูอยู่พี่
งั้นจอดหลังจอดหลังหอแก้ว
พี่ดูด้วยนะว่ามันมามันเปิดประตูออกมาไหมอ่ะผมจะปาระเบิดเข้าไป
อ่าอ่าอ่า
พี่ซอมบี้วิ่งมาด้านซ้าย
หนึ่ง
ยิงก่อนเลย
เห็นป่ะซ้ายผมซ้ายผมเห็นป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า พี่เน่งวิ่งออกมาก่อนพี่พี่เน่งวิ่งออกมาก่อนพี่ ไม่ไม่ข้ามไม่ข้ามหน้าต่างข้ามไม่ข้ามหน้าต่างวิ่งออกมาก่อน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตายไอ้เกม
ก็มันไม่ข้ามหน้าต่างนะให้ทำไงอ่ะ
ไอ้เกม